สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เมนูชวนเข้าครัววันนี้นะคะ เป็นเมนูปลาทูนึ่งค่ะ เริ่มจากการนำปลาทูไปล้างให้สะอาดก่อนค่ะ สองถึงสาม น้ำนะคะ ปลาทูที่เรานำมานึ่งวันนี้นะคะ เป็นปลาทูแช่แข็ง ดังนั้นเขาจะควักไส้แล้วก็ควักเหงือกออกให้เราเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนถัดมานะคะ เป็นขั้นตอนของการแช่ปลาค่ะ ปลาทูหนึ่งกิโลกรัมสอนใช้น้ำหนึ่งลิตร เกลือสามช้อนโต๊ะ เทน้ำลงในชามแช่ปลาเลยค่ะ ใส่เกลือค่ะ คนเกลือกับน้ำให้เข้ากันนะคะ นำปลาลงแช่ค่ะ อย่าลืมต้องให้น้ำท่วมปลาทุกส่วนนะคะ ถ้าน้ำไม่ท่วมปลาทุกส่วนก็หาอะไรมาทับไว้ค่ะ แช่ปลาไว้ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีแล้วกลับมานะคะ เราจะนำปลาไปนึ่งนะคะ ใช้กระชอนที่ทนความร้อนได้ค่ะ ทำการหักคอปลาให้งอค่ะ แบบนี้นะคะ ทำไปเรื่อยๆจนเสร็จเลยค่ะ ใช้น้ำสองลิตรต้มให้เดือดค่ะ ใส่เกลือแปดช้อนโต๊ะ คนให้ละลายดีค่ะ ลดไฟลงให้เป็นไฟกลางน้ำนิ่งนะคะ แล้วนำปลาทูของเราลงไปนึ่ง แปด นาทีค่ะ
พอตาปลาสีขาวขุ่นนะคะ เรานำมาช็อตน้ำเย็นทันทีค่ะ แล้วเราก็จะได้ปลาทูหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ปลาทูนึ่งในแบบฉบับหน้างอคอหักของเราค่ะ เนื่องจากปลาทูของเราเป็นปลาทูแช่แข็งนะคะ ดังนั้นก็มีพุงแตกบ้างนะคะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ